สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ กับเรื่องราวที่ทั้งสนุกสนาน และสร้างสรรค์ที่เรานำมาฝากกัน และช่วงนี้นะคะ น้องๆที่กำลังจบม หก และกำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย คงจะทราบนะคะ ผลการสอบ Admission เรียบร้อยแล้ว และต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องๆนะคะที่ผ่านการสอบ Admission ได้เข้าเรียนต่อนะคะในคณะและมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเรียน แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะอาจจะผิดหวังจากการสอบไป ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีมหาวิทยาลัยเปิดอีกมากมาย ให้เราได้เข้าไปศึกษานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือตัวเราเองเนี่ยจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ รับรองค่ะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้นะคะ รายการของเรามีอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ค้นหาตัวตนกับหลากหลายเรื่องราวของแพร ฐิติพร อุ่นจิตติ ช่วง Teen Style เรียนรู้การปลูกข้าวและเรื่องราวของชาวนาที่นิทรรศการโนฮาวชาวนา นักค้นคว้าแห่งท้องทุ่ง ช่วง TK Teen ไปตามติดกิจกรรมปฏิบัติการสร้างสรรค์คนดนตรี TK Band ปี สอง ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
น้องๆ หลายคนนะคะ อาจจะกำลังงงหรือว่าสับสนในตัวเองค่ะว่าเอ๊ะจริงๆ แล้วเนี่ยเราชอบอะไรกันแน่ หรือว่าเราอยากจะเรียนต่อทางด้านไหนนะคะ การเรียนต่อเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าหากเราเลือกเรียนผิดแล้ว แล้วก็จะส่งผลถึงการเรียนแล้วก็การทำงานในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ แต่ในช่วง Teen Talent วันนี้ค่ะแพรจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปพูดคุยค่ะ ค้นหาแรงบันดาลใจ ค้นหาตัวตนกับแพรฐิติพรอุ่นจิตติค่ะ เขาจะมาเล่าว่าเขาสามารถดีไซน์ชีวิตการเรียนของเขาได้เป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยค่ะ
Teen Talent
สวัสดีค่ะแพร
สวัสดีค่ะแพร
ก่อนอื่นเลยค่ะแพรเนี่ยเรียนจบมาจากทางด้านกราฟิกดีไซน์เอกออกแบบสื่อสารนะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แพรเลือกเรียนทางด้านนี้คะ
ค่ะแพรเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้ว แล้วพอมาช่วง มัธยมปลายอะค่ะแผนการเรียนที่แพรเรียนคือศาสตร์ศิลป์ทัศนศิลป์นะคะเป็นแผนการเรียนใหม่ที่เปิดขึ้น
หลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกเรียนทางด้านนี้เนี่ยทางครอบครัวมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านเขาก็ปล่อยอิสระเลยค่ะเพราะว่าเขาคงเห็นเราชอบวาดรูปชอบงานดีไซน์มาตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะเขาก็เลยคงอยากให้เราเรียนอะไรที่เราชอบอะค่ะ
อืม อืมแล้วพอเราได้เข้าไปเรียนเข้าไปรู้จักแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนเราชอบด้านนี้อยู่แล้วยิ่งเรียนมันก็เหมือนสนุกอะค่ะเหมือนเรียนไปเราไม่เหนื่อยเพราะว่าเหมือนได้ทำอะไรที่เราชอบมันก็เลยไม่เหนื่อยอะค่ะถึงจะแบบงานเยอะแต่ก็ยังมีความสุขที่ได้ทำอะค่ะ
อืม อืมหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ส่งผลงานเข้าประกวดหลายรายการเลยแล้วก็ได้รับรางวัลการันตีมาด้วยอยากให้แพรเล่าถึงการส่งผลงานเข้าประกวดนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะก็ตั้งแต่ตอนปีหนึ่งนะคะก็คือเป็นผลงานประเภทกลุ่มค่ะก็คือส่งเป็นออกแบบลายฝาผนังของสยามเซ็นเตอร์ค่ะค่ะแต่ตอนนั้นตอนปีหนึ่งพวกแพรได้ที่สามค่ะแล้วพอมาปีสองก็เป็นของสยามเซ็นเตอร์เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคนละหัวข้อค่ะแล้วทีนี้ตอนืปีสองได้ที่หนึ่งค่ะเป็นประเภทกลุ่มก็คือจากกลุ่มเดียวกันนะคะ
ค่ะ อ ม อืม
แล้วตอนปีสองเหมือนกันก็ได้เอ่อออกแบบลายฝาโน้ตบุ๊กของ เอส ดี โอ เอ ค่ะทีนี้ได้ที่หนึ่งจะเป็นประเภทเดี่ยวค่ะแล้วก็มีมาตอนปีสี่ก็คือเป็นด้าน
อ๋อค่ะ
photo ค่ะเป็นถ่ายภาพแฟชั่นเลยค่ะได้ที่สองแล้วก็ล่าสุดก็คือ
อืม
เพิ่งตอนปีสี่เพิ่งตอนจบอะค่ะก็คือออกแบบฟอนต์
ค่ะ
ชื่อที่ที่ได้เข้าที่ได้รับรางวัลก็คือชื่อหัวเด็ดเป็ดย่างค่ะจริงๆฟอนต์นี่คือแบบที่ออกแบบมาไม่เกี่ยวอะไรกับชื่อเลยค่ะแต่ว่าเหมือนอยากแบบอยากตั้งอะไรให้มันเพี้ยน
ค่ะ ค่ะ จากที่แพรส่งผลงานเข้าประกวดหลายรายการเลยแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาด้วยสิ่งที่แพรได้รับจากการส่งผลงานเข้าประกวดนี่มีอะไรบ้างคะ
อืมจริงๆเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะเหมือนเราได้เอ่อเรียนรู้เห็นอะไรใหม่ๆเป็นถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะ
อืมแพรคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของงานด้าน graphic design คะที่แบบดึงดูดให้เราเนี่ยยังรักแล้วก็ตัดสินใจทำงานทางด้านนี้อยู่
จริงๆพายรู้สึกว่านักออกแบบจะรู้สึกภูมิใจที่ว่าเหมือนเวลาได้เห็นงานตัวเองแบบเห็น มีคนใช้ผลงานเราอย่างสมมติเราออกแบบฟอนต์แล้วมีคนเอาฟอนต์เราไปใช้หรือว่าแบบเห็นตามสถานที่ต่างๆที่เป็นงานดีไซน์ของเราพายรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ตรงนั้นค่ะเหมือนแบบคนออกแบบรู้สึกแบบภูมิใจว่าแบบเฮ้ยนี่งานของเราแบบมีคนแบบชื่นชอบไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจากการที่เราเรียนแล้วก็ส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยครอบครัวมีส่วนช่วยในการสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมเรายังไงบ้างคะ
ที่บ้านค่อนข้างจะปล่อยอิสระทางความคิดนะคะเขาจะปล่อยแบบว่าเราอยากทำอะไรก็ทำอะค่ะเหมือนเขาจะแบบ ไม่อยากปิดกั้นอะไรมากค่ะ
อืม
เหมือนตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเหมือนแบบเหมือนผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยเข้าใจว่าเออ graphic design คืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพอตอนหลังก็คือมานั่งคุยกันเปิดงานให้เขาดูก็คือต้องคอยพูดคุยกับเขาอะค่ะว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเรียนนี่คือแบบเป็นยังไงถึงไหนแล้วบ้างอะไรค่ะอย่างพอทำงานประกวดก็ต้องคอยบอกเขาว่าตอนนี้ทำอะไรอย่างนี้อยู่อยู่อะไรเงี้ยเขาจะได้เข้าใจว่าเออเนี่ยงานเราเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มแบบอืม
อธิบายให้เขาฟัง
ใช่
ในฐานะที่แพรเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เรียนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแพรคิดว่าข้อดีของมันคืออะไรคะ
อืมจริงๆเขาว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะคือเหมือนถ้าเราชอบอยู่แล้วเหมือนทำยังไงก็ไม่เบื่อค่ะเหมือนมัน ไม่ต้องเครียดกับสิ่งที่ทำอะค่ะ
อยากจะให้แพรฝากถึงน้องๆหน่อยละกันที่ตอนนี้เขาอาจจะกำลังสับสนว่าเอ๊ะจะเลือกเรียนทางด้านไหนดีเลือกเรียนทางด้านที่ชอบหรือว่าเอ๊ะจะตามใจคุณพ่อคุณแม่ฝากถึงน้องๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
ถ้าว่าสำหรับคนที่ก็ยังกำลังไม่รู้ว่าเราชอบสิ่งไหนหรืออยากเรียนอะไรนะคะให้เวลากับตัวเองมากๆค่ะนั่งมานั่งคุยกับตัวเองเออเราชอบทำอะไรลองให้เวลากับงานที่เราชอบทำแบบอยู่กับมันเยอะๆนานๆนะคะแล้วเราก็คงจะรู้ว่าเออสิ่งนั้นคือแบบสิ่งที่เราชอบจริงๆหรือเปล่าอะค่ะ
เพื่อนๆคะการจะทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะคะสิ่งสำคัญค่ะคือเราต้องรู้จักรักและเคารพในสิ่งที่ทำอยู่เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ค้นหาตัวตนของตัวเองเจอแล้วก็ทำมุ่งมั่นทำให้เต็มที่เลยค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่ยังหาไม่เจอค่ะแพรยังมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะคะนั่นก็คือกิจกรรมค้นหาศักยภาพและแนวทางการศึกษาต่อต่างประเทศนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณแพรค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ